ข้าวมันไก่ตั้งแต่ยุคสงครามโลกมีประวัติยาวนานมา เก้าสิบ ปี น้ำซุปที่นี่แปลกมากเป็นน้ำซุปยาจีน มันเข้ากันดีนะ
ใส่น้ำจิ้มลงไปนะโอ้ใส่แล้วอร่อยฉ่ำอร่อย
กินแล้วร้องแบะ อืม สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนวันนี้นะครับมันจะพาทุกคนนะครับมากินข้าวมันไก่ที่แบบโหขายตั้งแต่ยุคสงครามโลกเลยอ่ะก็คือมีประวัติยาวนานมากว่า เก้าสิบ ปี ซึ่งร้านนี้บอลเคยส่งให้พี่ทิงว่าแบบเฮ้ยอยากถ่ายอยากไปกินนะอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่สมัยหูถ้าย้อนไปเก้าสิบปีเราก็ยังไม่เกิดหรอกเนอะ
อื้อฮือ โอ้ยังครับ
นึกออกไหมคือขายเห็นแบบ เขาบอกว่ามีแบบนอกเหนือจากข้าวมันไก่ด้วยเป็นเหมือนหมูสับอ่ะก้อนๆอ่ะเหมือนหมูทอดกระเทียมอะไรไม่รู้น่ากินมากคือ
อา
ลง TikTok อะไรคือโหเห็นปุ๊บส่งเลยแบบน่ากินมากอยากกินมากทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยร้านชื่อว่าข้าวมันไก่โชคดีนะครับซึ่งร้านเขานะครับอยู่แถวสามเสนนี่เองฮะหรือว่าถ้าใครคุ้นๆนะครับก็อยู่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะครับบางขุนพรหมอ่าที่จอดค่อนข้างหายากนิดนึงนะทุกคนก็แนะนำให้นั่งรถโดยสารง่ายกว่านะครับหรือว่าอาจจะหาจอดจอดแปะๆแถวๆนี้ก็ได้ครับ โหดูน้ำจิ้มดิ อืมดูแบบเข้มข้นมาก
มันไม่เหมือนน้ำจิ้มที่เราเคยกินเลย
อืมอันนี้เป็นอะไรฮะเต้าเจี้ยวอ๋อเต้าเจี้ยวผมสั่งได้เลยไหม
เต้าเจี้ยว และนี่น้ำจิ้มแพะ
น้ำจิ้มแคละ
แพะ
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 มีแพะตุ๋นด้วย
อร่อยมันไม่เหม็นสาบนะคะ
กิน จริงเหรอฮะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แพะตุ๋นที่นี่มีชื่อเลย
เอาหรองั้นเอาก็ได้ครับ ข้าวมันไก่เนื้ออกมีป่ะ
มี
เนื้ออกไม่หนัก
หน้าหน้าอกไม่หนังหนึ่งจาน
ครับหนึ่งจานแล้วก็หมูไอเรียกว่าอะไรเป็น
หมูนึ่งกระเทียมพริก
ทอดกระเทียม
หมูนึ่งกระเทียมพริกไทยอ่ะ
ไทย
ไม่มาเลย
นี่ขายมานานนะครับ
ขายนานแล้วขายมาห้าสิบปี
อ่าไม่ใช่เก้าสิบหรอ
เก้าสิบก็รวมทั้งเยาวราชด้วยเยาวราชสี่สองปี
อ๋อ อ๋อบวกกัน
บวกกัน
อ๋อไก่นี่ใช้เวลานึ่งนานนะปกติ
ผมผมใช้เวลาชั่วโมงสิบนาทีครึ่งชั่วโมงมันก็ได้แต่มันจะแตกหมดเลยไงเราต้องการมันแตกนิดเดียวก็พอแล้ว
เป็นไก่ตอน
เร็ว
ไก่ตอนสามสายพันธุ์เขาเอาไก่ชนนะแล้วไก่เนื้อแล้วไก่บ้านผสมกันเนี่ยเป็น
โอ
โอ้โห
ลูกผ้สมกันเนี่ยอย่างนี้อย่างน้อยๆต้องมีสี่เดือนครึ่ง
น่า โอ้โหตัวหนึ่งเนี่ย
น้ำเงินกันน้ำเปล่าเขาเดี๋ยวจะ
ครับเลี้ยงอ่ะสี่เดือนครึ่ง
โอ้โหสี่เดือนครึ่ง โอ้ให้เยอะมากเลย
คุณเจี๊ยติดใจเลยตักแป้ง
อย่างนี้อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับ
จานนี้ห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะฮะทุกคน
ถูกมาก
น้ำซุปที่นี่แปลกมากปกติข้าวมันไก่ที่เราเห็นนะทุกคนมันก็จะเป็นน้ำซุปใสๆใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำซุปสีแบบสีเหมือนน้ำชาบูเลยก็คือเป็นน้ำซุปยาจีนคุณพี่เขาบอกมาเมื่อกี้แบบมีเจ้านี้เจ้าเดียวไม่ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อ่า ใช่
มันดูธรรมดามากเลยเนาะแต่ว่าบอลว่ารสชาติไม่ธรรมดา
แต่น้ำจิ้มอ่ะ
ส่วนอันนั้นน้ำจิ้มแพะ
น้ำจิ้มอ่ะคือ
อืม
แปลก
แปลกใช่ปะมันดูใสๆแปลกๆแบบไม่ข้น อืม น้ำจิ้มจะออกแนวแบบ
เหมือนซี
เปรี้ยวๆใสๆซีฟู้ดมันจะมีความเข้มข้นกว่านี้มันจะมีความเค็มกว่าแต่อันนี้มันจะ
เหมือนซีฟู้ดไหม
light ๆหน่อยเบาๆแล้วก็แอบเผ็ดอยู่นะขอชิมก่อนเลย
อืม
มันเข้ากันดีนะกับไก่กับข้าวมันไก่น้ำจิ้มเขาอะข้าวเขาจะแบบเม็ดจะค่อนข้างแตกๆหน่อยแล้วก็ มีความเป็นข้าวสวยมากกว่าข้าวมัน
อ่าใช่
อืมไม่ค่อยมันมาก
อ่า
อืมเมื่อกี้มีแบบตรงหนังวันชิมหนังจะมีความกรึบๆหน่อยแปลกดีต่างจากที่อื่นที่อื่นจะเป็นหนังแบบลื่นๆนุ่มๆลองชิมน้ำซุปหน่อย
ใช่ใช่
อืม กินแล้วชุ่มคออายีบอกมาว่าแบบกินแล้วแก้ร้อนในได้
ไม่เออแบบ
รู้สึกมันแบบยาจีนมาก
มิติมันเยอะอะ
อืม
มันดูแบบมีหลายมิติอะ
อืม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  ใสนะแต่ว่ามีรสชาติเหมือนแบบรู้สึกว่าใช้เวลาทำนาน
เออ ใช่
ตับแป้งเขาอร่อยมากแข็งๆแน่นๆไม่รู้เรียกตามอายี
เออทำไมเรียกอับแป้งอะ งงเนาะ
มันจะไม่เหมือนข้าวมันไก่ในทุกๆวันที่เรากินอืมรสชาติ ข้าวรสชาติน้ำจิ้มมันจะแตกต่างมันจะออกแบบแนวจีนๆอืม ไม่รู้แต้จิ๋วหรือไหหลำ
ไหหลำแต่เขาไม่ใช่ไหหลำเหมือนที่เรากินทั่วไปนะคือไหหลำที่เราเห็นมันประยุกต์แล้วป่ะ
ไหหลำอืม
ประโยคครับ
อืม
อันเนี้ยพูดในฐานะลูกหลานไหหลำ
อืมจากอะไรนะ
อันเนี้ยคือไหหลำแท้เลยพี่อ่ะ
อ๋อ
ยายพี่ทำอย่างนี้เลยไอ้น้ำจิ้มอ่ะใส่ของขายกันแต่บ้านพี่จะข้นกว่านี้
อ่า
อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวใส่หน่อย
ใช่งง
เอออันนี้ใสๆ
งงตรงใส่เนี่ย
อืมเนี่ยดูดิใสมากเลยอะทุกคน แพะตุ๋นนะครับนี่สองร้อยบาทก็จะมีฟองเต้าหู้มาให้ด้วย กินแล้วร้องแบะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ล้อเล่นมาแพะตุ๋น
สามแสนอ่ะ
อืม หอมมากเหมือนบากุเตะเป๊ะๆเลย ถามว่ามีกลิ่นไหมมีกลิ่นนิดนึงอืม
ยังไงมันก็แค่ไหน
ยังไงก็ต้องมี
อืม
มันจะ
กบไม่หมด
มีความสาบนิดๆเบาๆแต่ถ้าใครกินแพ้อยู่แล้วก็รู้อืมอร่อยมากเลย
ใส่น้ำจิ้มลงไปนะอร่อย
อ๋อเอ้ยยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย
บางคนก็ใส่เอาน้ำจิ้มใส่หมูนึ่งโอ้ใส่แล้วอร่อยฉ่ำอร่อย
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่จิ้มก็อร่อย
มาก เออขายอาหารเราต้องทำหน้าตาไปด้วย
อืม
อร่อย
มันจะไม่มีกลิ่นใช่อร่อย จะหมดแล้วเนี่ย
น้ำจิ้มอยากรู้วิธีทำ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อร่อย
อืม ขอกินหมูอันนี้บ้างอยากกินมากนี่ นี่บอกอย่างนี้เลย
จะกินหมูหนึ่งแบบอร่อยนะ
อ๋อ ครับ
คือ หักครึ่งหนึ่งอยู่ในช้อนแล้วก็ตักน้ำจิ้มลงไปแล้วก็กิน
โอเคได้
อันอร่อย
ได้โอเคได้ครับตักครึ่งหนึ่ง ราดลงมาอย่างนี้เลยแล้วก็อยู่ในช้อนน่ากินอร่อยอร่อย อืม หอมกระเทียมมากๆแล้วก็เป็นแบบบะช่อกินกับข้าวมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่า กินกับไก่ happy ว่ะเนี่ยบอลชอบน้ำจิ้มนี้กว่าสำหรับหมูนะมันจะเปรี้ยวๆหน่อย กินต่อกินนี้ต่อ น้ำซุปดีมากเลยอ่ะ ขอเพิ่มได้ไหมได้แน่เลย
ได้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 
อืม ไออีบอกว่าให้กินอร่อยอร่อยคนจะได้มากินตามบ่อยๆนะครับนี่ เดี๋ยวให้ลองชิมแพะตุ๋นกัน
ไหนลองสิ
เป็นไงเสียงเคี้ยวตัวเองดังไหม
อืม นี่มันเหมือนไอ้นี่เว้ย มันเหมือนต้ม ตุ๋นเนื้อตุ๋นอะ เครื่องเครื่องที่ใช้ในทำน้ำซุปอะ
เหมือนบากุเตะไหมถ้าเหมือนบากุเตะหนูพอหนูพอเห็น
เครื่องเดียว อ่ะถ้าเหมือนมากุเต๋ เอาจริง สองร้อยไม่แพงเลย อร่อยที่หมาย ใส่น้ำจิ้มไว้อีกแบบเลยอะ น้ำจิ้มคือแบบดีอะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิม
นี่ครับ ผมต้องชิมจริงๆแหละ
มันรสชาติเหมือนบากุเตะแต่ว่าโอ้มันเหมือนเนื้อเราไม่กินเนื้ออยู่แล้วแล้วเนื้อมีกลิ่นแบบเนี้ยถ้าสำหรับคนไม่กินเนื้อจะรู้สึกว่ามันมียังไงก็มีกลิ่น
โหทุกคนพอรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับข้าวมันไก่เนอะซึ่งที่จริงมันเป็นเก่า
จริง จริง
มากๆแล้วก็คือขายมาเก้าสิบสองปีได้แล้วเก่า
ว่ามันเป็นว่ามันเป็นเมนูแบบเบสิก
เออ ใช่ก็ใครนะครับที่อยากมากินนะฮะก็ปักหมุดตาม Google Map มาได้เลยที่จริงปักว่าโชคดีข้าวมันไก่ครับ search Google Map ก็เจอเลยแล้วก็ร้านนะครับเขาขายทุกวันครับยกเว้นวันพุธวันเดียวนะฮะขายตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับถึงประมาณบ่ายๆก็หมดแล้วครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะฮะให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เดี๋ยวหาร้านอร่อยๆมาให้กินอีกหรือว่าใครนะครับที่มีร้านข้าวมันไก่เจ๋งๆหรือว่าแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยผมว่าร้านนี้อร่อยว่ะพี่นู่นนี่นั่นแชร์กันมาได้เดี๋ยวเราจะตามไปลองแล้วเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวไปลอง
research ข้อมูลแล้วก็รวบรวมไปเจอกันครับบ๊ายบาย ไปสั่งกลับบ้าน เปล่าไม่มีอะไรแค่จะบอกว่า มาอุดหนุนอาเฮียแปะอาโกอาเอ่อ
อาโกอาอี
อาอีอะไรกันได้เลย เพราะว่าเหมือนมากินข้าวที่บ้านเขาแบบนั่งคุยกันชิล่มากแบบตอนแรกนึกว่าแบบจะแบบตึงๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบโอ้โฮน่ารักมากน่ารักทุกคนจริงๆแล้วก็แบบเอาอันนี้นู่นนี่นั่นมาเชียร์ให้กินคือแบบโอ๊ยประทับใจมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนมาอุดหนุนครับเออแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ
เหมือนกิน ใช เพราะเพราะอะไร
ค่ะ
หิ้วกลับบ้านแล้ว